ไปต่อกันที่เรื่องราวเวทีการประกวดนางงามอีกหนึ่งเวทีค่ะคุณผู้ชมคะอย่างเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ นะคะที่ได้จัดขึ้นณประเทศเม็กซิโกนั่นเองค่ะและสาวงามที่คว้าสายสะพายนะคะและมงกุฎมาครองได้สำเร็จในครั้งนี้ก็คือสาวงามจากเดนมาร์กนะคะส่วนทางด้านตัวแทนสายสะพายไทยของเราอย่างโอปอลสุชาตาเธอก็คว้าตำแหน่งรองอันดับสามนะคะกลับมาฝากแฟนนางงามชาวไทยได้ในครั้งนี้นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าถึงแม้การประกวดนะคะจะเสร็จสิ้นจบลงไปแล้วก็ตามคุณผู้ชมคะในเรื่องของการจัดการประกวดนะคะ Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เรียกได้ว่าเจอกระแสดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของเวทีกันอย่างเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของแสงสีเสียงนะคะรวมถึงเพลงนะคะคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีดราม่าในเรื่องของควีนทวีปอีกด้วยรวมถึงนะคะ top ห้า ของสาวงามค่ะที่เข้ารอบ top ห้า นะคะงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอาแฟนนางงามเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเยอะแยะมากมายไปแล้วก่อนหน้านี้และล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านฝั่งของคุณแอนจักรพงษ์นะคะเจ้าของเวทีเธอก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดภายหลังจากที่เจอกระแสดราม่าค่ะคุณผู้ชมคะโดยทางด้านของคุณแอนนะคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความนะคะผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะซึ่งก็มีข้อความนะคะที่บอกว่ากราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ค่ะแอนและทีมงานจะนำทุกอย่างไปปรับปรุงนะคะพัฒนาและทำวันข้างหน้าให้ดีขึ้นไปกับทุกเรื่องเมื่อสิ่งใดยังไม่ดีพอนะคะเราต้องเรียนรู้น้อมรับเปิดใจกับทุกคำเสนอแนะนะคะความคิดเห็นคำติชมเพื่อเปลี่ยนมาเป็นพลังในการสร้างสรรค์นะคะให้ทุกอย่างเนี่ยพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งเรียกได้ว่านะคะหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ของคุณแอนจักรพงษ์ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนะคะแฟนนางงามรวมถึงชาวเน็ตคุณผู้ชมคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมายซึ่งบางคนนะคะก็คอมเมนต์บอกนะคะว่าคำติหนักเบาล้วนมาจากคนที่รักและผูกพันกับเวทีนี้เป็นส่วนมากรวมถึงตัวเองด้วยนะคะอาจมีบ้างที่แรงจนกระทบความรู้สึกแต่พิจารณาดีๆคือเพราะพวกเรารัก เอ็ม ยู และ always นะคะ support เอ็ม ยู ปีหน้าเอาใหม่นะคะอย่างไรพวกเราก็จะรอติดตามเสมอค่ะอ่ะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายด้วยเหมือนกันซึ่งบางคนเนี่ยก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าชอบคุณแอนเวอร์ชั่นนี้นิ่งๆใจเย็นนะคะปีที่ผ่านมาผิดพลาดเพราะมือใหม่นำคำติชมจากแฟนๆ เอ็ม ยู ไปพิจารณานะคะเพื่อพัฒนาครับกรุงโรมนะคะไม่ได้สร้างในวันเดียวรักแม่แอนมากค่ะจักรวาลปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆค่ะขอบคุณแม่ที่ทุ่มเทอย่างมากนะคะแม่เก่งมากๆค่ะ ซึ่งก็ยังไม่หมดคุณผู้ชมคะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยเหมือนกัน ทั้งบอกนะคะว่าขอบคุณคุณแอนที่รับฟังนะคะ รักนะคะกราบขอบพระคุณแม่แอนที่รับฟังครับ รักแอนนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยคุณผู้ชมคะว่าหลังจากที่ทางด้านของคุณแอนจักรพงษ์นะคะ ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ หลังเกิดกระแสดราม่านะคะ บนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก็ทำเอานะคะ แฟนนางงามรวมถึงชาวเน็ต เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมาย ก็เอาเป็นว่านะคะหลังจากนี้ในปีต่อไปนะคะ เวทีการประกวด Miss Universe เนี่ยจะมีการปรับปรุงนะคะ ยังไงต่อไปหลังจากนี้คุณผู้ชมคะเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ